เงือซีบได้หนี่คือเมือซีบมาแต่ทางคาทุมทาเวียงมันได้หนีเคองแท้ฟ้าเลยโอ้ขุดถึงโบราณพ่นนะเป็นจังไลยเนาะทางนั้น,นเนาะเก็บใส่ถุงกันเนอ้อบฮ่เสื้อเรา,าเต็มเป่านะเดี๋ยวไปบ้านเขาเจ้ากับกับกันเลยเขาเจ้ากำมังจะเศร้าแนี่สบายดีสบายดีพี่น้องเมื่อสุขคอนี่ซองสายพิณอินทร์เสื้อผ้าพี่น้องไปหาโนอเดอ้อไปหาโน่ลายโน่ลายแซ่บๆมากินก่อนไปน้ำกันเลย หาหนอหาหนอเข้าป่าหาหนอหาหนอไม่โอเคไปบ่ายในไปไปอังกำลังเดินทางไปเด้ออีกบุตรหนกสีหอดปานอแล้วอีกจักหน่อยหอดปานอแน่นอนปานอไลปานอไลเด้อหมวกกันอกเราห้อมเลยพอ้สุดที่จะหมวกกันอกเขาไปในป่าอือเอาเอาหอดแล้วหอดแล้วอปาหนอแล้ว มาเอานออยังนอไม่ไหลนอไม่ไหลเนาะนี่เป็นยำนอไม่ไหลอ่าฮะยุไซปลาโนอห้ไซลเอาจักเป่านี่เอาจักเปลไหมนี่เทมซานเป่านี่เนาะเออแม่แล้วเอาเทมนะมีหลายเราเอาออฟทอดสดเลยเอาลดทุนใดมากะให้มันได้ลายแหละอย่าหลงปลาเด้อพวกเจ้าอย่าหลงปลาอย่าหลงปลากันเด้อเน็ตคอยบุ๊คมาโนเมื้อนี้วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันที่เท่าไหร่สิบห้าบอกมื้อนี้ ทักเดินัวยุ่งหลายได้ยี่ทางนานะีออ้นะอ๋อโอเจอหมดสมแล้วมาเจอหางหมดสมแล้ว ยังบ่ได no oh, so ้นอนจังอันบ่โอ้ยตายแล้วทิ่ได้กินอีบ่วะนอนมันนี่บ่อนอนแค่เชียวย็ง่ายบ่บ่เนี้ยหดปลานอนแท้ๆแล้วเด้อบ่เนี้เด้อไปจังไหนเนาะบ่เนี้ยเนาะอ้กลมลอดเข้าไปเลยแล้วบ่เบิ่งคักแล้วเด้อมืันนี่เด้อจะคือผู้เห็นคนมาหลายบ่เนาะ Họ nhạc là hiệp no <thisu> nhiên, nồi nhai hoa dẫn dưới no nhai yu bonde say bonde là no nhai hoa kia đứt no lây nó no lây sụp no lây mẫn ngay bên này đều uh, này, này nó kìa xem nó nó xem nó xem nó xem nó có nó xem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  ได้หันโลดีซอพ่อไปไปตอนทีได้นอนมากินบดทำของธรรมดาเที่ยพี่น้องน้ำคนกันอยู่โอ้การการเข้าไปนี่ต้องได้ก้มได้รอดเกินพี่น้องเลยโอ้โหโอ้โหคานเอาหมไหมคานเอาเลยไหมสิลอกได้ก็เอาไ่ได้ก็ทานนาะงกินไรก็สามสี่คนเกาได้ก็ หมอ้อใหญ่หนึ่งท่ามีงเห็นนอแล้วเห็นนอแล้ววะนี้นี่จังนอใส่เลยนอนี่อีกนี่ก็นอนี่กน็นออยู่ไส่เลยทางนั้นโอ้โหน้อยวะนี้ใหญ่แล้วบ่นี่นบ,บ่โอ้เอาขุดลงดูขุดลึดลกๆในนึงเลยเนาะอุ้ยฟ้าไป กิน <laughs> เลยวะขี <c oughs> ้ดินออกกันแม่ค,คไมุได้ล้วดิหอยคือตัดไว้ใชไมนันน่ะ,ะ <c oughs> อุ้ยดละโอ้สองนอคุตาด็กคนน่ะเด็กโอ้คือ่อยนี่คือซิบุรีกินน้ำพึ้นแล้วนี่เออเออนานอใหญ่ออนอใหญ่เโอ้ไงบ่เนี่เรียบร้อยโอ้สองนอซ่อนเลย <c oughs> อบอน <c oughs> <c oughs> นอดาเซ่ะโอ้คาคาขาโอ้ขึ้นใจแล้วเริ่มขึ้นใจแล้วเด้อพี่น้องเริ่มขึ้นใจแล้วเริ่มเ่ริ่มซีแกงแล้วนี่นี่ค่อยเห็นแต่นอเดียวเลาที่น้องให้ดียวเขาไปเข้าไป,าไปออโอ้่ข่บนนี้กินย้อนแลวขันแจมมาซอกอย่างผู้เห็นดอกอนไคั้งน้า่อยค้น,น่เลยฮัลโหโในอไนี่โอ้แสดงนอหญ่ายด้วยนี่นะองยินนีคุอิ๋ โอ้ยเจนั oh, that that. Well, well, okay, so ่น oh, อีกนัดออกมาโอ้ยุงเริมมาละวแมวแมละหาน่ตหานอไลหานอไยได้อีกแล้วสามนอนิํำสิกินมนอสได้อยั่ึ้นหักมาเออโอ้นี่นี่น่กอนเบอร์ เออเอาจิ้มเอาจิ้มเอากินเอาจิ้มแม่อามีดปานแม่โอ้ยสาวนอบวเป็นเลยบันนี้สาวคำลาเด้อนี่เด้อบูตื้อดอกตอนนี้เออนี่ได้แล้วที่สาวเดลยว้นนี้เด้อมาหาน้อนี่ไม่แห้งแล้วเอาดิเอ็นไปเอาเตาเฉยมาผู้เดียวมาผู้เดียวแบบนี้ผู้เบาลอยทางก้นเทเดจังไหน เฮ็ดเลยเนาะจำเป็นแล้วได้ยืนแล้ววันนี้ได้ยืนแล้วเด็กปลานอเด็กพี่น้องเดี๋ยวบุ้งหูบอกว่าทางออกจะไปทางใดเบื้องใดวันนี้นะทางนั้นนะครทางไหนเนาะทางนั้นเออไปไปน้ำไปเออเจ้าปลาได้ฮะนะเดี๋ยวเดียวสิบุญไปหาเด้อหลายท้อที่ได้กินอยู่เนาะ เออเหนีย้ได้ละได้ละโอ้โอ้ my god ได้นอ,อนแบบไงหักเอาเลยปวดอืมกุ้งขาละสาวขำลาเลยตัดมันกัอืมอ่บ่เดบ่เดีวยวเด้อโอ้หลายอยู่เนาะหลายอยู่วันนี้นะคนบูมาหลาแต่ไหนกันเลยโชคดีไปถ้ามันหลายได้น่ะยินต่เสียงยินต่เสียงจะยูเจไดนใส่ลับบนันนี้โอ้โอ้มาบุตรสามก<อ>็มีมหน่อย <มา S 1> ยงไม่ได้บุรีบ่ะสอบกันโอ้นอนอยเออแค่นี้ออตาดีเว่ยโอ้ตัวนี้นอน่์นอนยหนอหญ่ตัวนี้นะนอสีนออืมขุดเลยขุดออกมาขุดออกมานี่ได้มาแล้วโอเคขุดต่อไปขุดที่นั่นอีกขุด สมพพอเขาเจ้าขายแพงเนาะเพราะมันหายากเลยนี่สุขอปรดีได้มื่อนี้มาเลยหลายหลายคนมาเออยางก็ยางเศร้าอยู่เลยรวยจังเลยคุดเรื่อยๆขุดเรื่อยจับโอ้นี่ไงนี่แหละตาดีเว้ยสาวผู้นี้ตาตาดีอยู่เออเดี๋ย้คักๆนอนนี่อยู่แป่นเลยเนาะ โอ้โหดเลยเพิ่นบูมีเสียมเลยเพิ่นก็นเลยเดี๋ยวมีจิ้มเอามีจิ้มมีจิ้มนลอ,นอยนลอลอยู่ประเทศลาวนี่มีมีแข่งไ,ไรแดนนลอลนี่เนื้อลายแข่งยู่เนาะเป็นรสชาติทนะี่วเซ็ปเป็นนองนลอยนะจิ้มโอ้โอ้โหเหลืซ่าเลยเนาะบูมเป็นเสียมน <c oughs> เนาะอขาคลายใส่ถุงเข้าไป เป็นบ้าวบ้านนอกินตามป่าตามดงตื่นเศร้าจับเสียมภายทงย่างลงทุกหลอดเข้าไปเอาได้คานเข้าไปได้ไหมนี่คานเข้าไป <c oughs> โอ้สิได้คารนนำกุนอันผู้บ้าหานอ,อกันเด้อโอ้หลอดคานเขาเอาเโอ้อยังนอนเห็ดอ,อยังนอ,นอง้นก็ชิบูเบนเห็ดเป็นปลากินหรอไงเห็ดา,ายเบื่อเนวไปข้างมือขวาเด้อ เอาขานไปโอ้โินําได้อยู่บ่านเนาะมือก้องาได้อยู่บ่านเนาะวันนี้เห็นแล้ววะเห็นแล้ววะเป็นออกเป็นปอกเอาซอมเอาแกงแซ่บไปต้มดุนเติมได้หนอเนี่ยเปนบ่อโซจีจืดนี่เต็มทงตัวนี้ก็พอแล้วเนาะสุปยาอุดยุงยุงไรคนจีสูบยาแล้วได้บาดนี่บาหาเนาะขากึ๊ดนี่ขากบพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบนี้ก็ม,มีมีรสชาติดีอืมเป็นรสชาติที่ว่าใช้สารกินตาธรรมศาตร์เนี่ยกันเด้อเป็นยังไงสองสาวนั้นเป็นยังไงเนาะได้อยู่บ่วมเมนลักไปซุ่มเจอผู้บ่าวน่อยละมิดยินบ่ม <Yeah. S 1> ัดขายนอกแล้วอย่าลืมใส่คาน์บมันลดคืนดิเด้อมิดจิรีอ้โอ้ตั้งเทโล่ยู่นี่เราบ่นอนโอ้ oh. นะครับอร่อยก็ได้โอ้โอ้คือเอาแกเลยเอาบ้องมันแน่นาะมันไปซ่อมเออแม่นละแม่นละคนไล่ยุงไล่ยุงคักๆ่ะค่ะนแก่นั่นอีกโอ้โหเพื่อนอีกโอ้ว้ามันก็รวยเลยตายตีเลยนี่เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่เนาะอืมอ้นอนใหญ่นอนใหญ่ตัวนี้อืมนอนเลยนี่นี่ปนตาแซ่บแท้ ได้ยังซีจักร้อยนอกระพอแล้วเนาะขุดลงไปอืมใส่อีกอโอ้อยู่ข้างนี่กินทั้ทงก้นทั้งหลังทั้งข้างมีครบอนอเน,นี่ยง่ายงามดีวะขันอยู่ทางเสียงขง่างจะมีนอเอ่อนอสันทางําเหนือก็มีนอขมอีกเลยเก็บเก็บเก็บว่าคือตัดนั่นเทว่าใส่ไทยกันเลยใส่ไทยกันเลยเรื่อยๆขุดเรื่อยๆจิมจิมมือซีบได้นี่นี่เป็น เมื่อสิบมาแต่ทางธาโทมธาเวียงคนเดิมหนิเด้อของแท้ฟ้าเลยโอ้ขุดจนบุทันพุ่นน่ะเป็นจังไดเนาะทางนั้นเนาะเนาะนี่เห็นบ่โอ้เด็ดได้ละนี่เก็บเศษเด็ดได้หลายแล้วได้ที่น้องเด็ดได้หลายแล้วได้หลายแล้วโอ้ความสุขแท้ๆแะไรตัวนี้นะขุนน้อยยาวอีกหักมาเลยขุนโอ้โอ้เก็บเศษถงน้ำบุทันแล้วค่อยนะ Give thương thùng bữa hà là. Give thương năm bữa hà là. Oh, kịp nó sự nghiệp bữa hà là hai cái gì cả bối bài. Nhatè gần nhuay. Tô tạo lạy luôn. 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 Tô tạo lạy คอยชิลองพักบ oh, oh, ah, oh, right ้างนะนี่โอ้นี่โอ้มันชิบูเรีอนอ่อนอยู่ในอีกว่าหาไปเลยเรื่อยคูณคูณอยู่บนไกลๆยังแนั่เห็นอีกบัดนี้โอ้นี่มีโพลปวกด้วยนี่เพี้ยงโพลปวกไซส์ไซส์ไซส์โอ้ข้ามขอนไม้เด้อเฮียากันเด้อมันดูไม่ลายพวกไม่ยังไงโอ้โคตรโอ้ยโอ้ยชื่อมาขุดคอยเราจะได้ไปขุดสูงพวก โอ้เห็นมาละเออมาทางนี้เด้อหลายเด้อมาเบื่องี้เด้ออืมนอเอแล้วทางนี้นะแต่ว่าตาดีว่าเท่านั้นละนี่สาวมาแต่หนองคายเลยนี่เด้อสาวมาแต่หนองคายอืมไว้บ่ละนี่มีเมืองไทยเคยกินบ่หน่อไหลมีขายอยู่ติมีขายบ่อยู่ไทยมีอยู่หรอกนาะน้ำละขอกินน้ำก่อนขอกินน้ำก่อนไอชีวิกล้เคียงกันคือกันกินคือกันใช่ละ โอ้เล็ดเสดายมันมันบูมีเอ้นะนายเนี่เออได้หลายเติมได้หลายเติมบูมิเอ็นเนาะน้อยไงเนาะเสียมค่ะนะอืมันเล็ดเป็นยังไงเฮ้ยแจ้งอไหลโอ้จุดโอ้ไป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 เรื่อยๆนน้ำก่อนกินน้ำก่อนเด้อสู่ต่อสู่ต่อไปนี่ไปต่อนำก่อนเด้อจักอยู่ใส่ล้วเนาะงไปนี่เนาะนำขันเจ้าก่อนนำผู้สาวก่อนโอ้คักคักไรเฮ้ยเสียนาไม้เพิ่งกันเด้อเด้เด้อสองเนาะ Dante, ตะเวียนสาสซองลงมา да. เอาเอาน้าน uh, <for high> ่ะพูณอะไรกินนะย่งซึ้อมตอนนี้โอ้เพนบอกอยู่ในนี่อีกบอกเพราเลยเห็นได้สองนอแท้คนหนึ่งเลยหนึ่งสองสามสี่หานอนเลี้ยงกันเลยอัดต่อไปงัดขึ้นมางัดทางงัดทางงัดโอ้แต่สวรรค์ที่น้องอ้า ขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆอุ๊ยอุ๊ยไปซับเทิงคนเวนอโอ้ขุดเลยเ็นดัะไรเนาะผู้เบาไม่นี่ิดกีรีเดยเต็มเป่าแล้วโอ้เนี่แหละสภาพตรงไหนไปขุดเบิร์ดลายกีน่าจะได้กินได้อืม เก็บไสทงนี่เห็นบอ่ซุ่มเดียวได้สองสี่หกเนาะอ้าวไสทงเลยแบบนี้มันก็เวียงคนละทางนี้มันอยู่เวียงจันกะยังบริวิทปานอคือเกา่าเป็นยังไดงสาวหนองคายาบุไปอะไรมันบอ่นั่นงแดกแล้วอ่ะนีะ้อยู่กับบาัตรแต่บุเรงนอกให้ได้พูดละสิบโลหลายสำเดาละบางงาน โอ้ได้เครื่องไทยเลยด้อเด้อก็ได้ประมาณอยู่สามโลนี่แหละเนาะใส่ในจักโลมาเพิ่งโอ้ได้หม้อเก่งแล้วอือเนี่ยทันทีเน้ะทันปอกกันว่ได้อยู่โลนึงหน่อยเนาะสองโลอะโลปลายเนาะเนอนี่แซ่เส้นนี่ใช่ไหมเส้นแบบต้มจำเจลฮะนะโอ้เอั๊เอาจอโอ้ถุงน้อยโอ้เราก็ได้หลายอยู่เด้อ เออเราก็ได้หลายเติบอยู่ไหนคักคักใส่ชีวิตโดนๆเธอหนึ่งเนาะชีวิตคิดออกบ่าอะไรไปทางตันทางตันอันนี้ก็ตัน,ตนเป็นไหนไปตอนมาคือบทตันโอ้ไปได้ไปได้รอบไปทีาา่น็อกรอบรอบไปมาพอนี้คิดว่าไกล้จะหอดทางออกละไปยืนเลยดิเดทางออกเบื้องหลังคือซีเมนใส่ลงมาก่อนนะอด หางใหญ่แล<ส>้ววะนี้ง่แล้วนี่เดอแมนแล้วออกมาถือข้างเรียบร้อยแน่คุนโอ้คุ้บ่บามาจแต่นองไข้คุนเข่าป่าปได้ตัวใหญ่พูนเล็บเฝ้ารถซะได้ได้หลายาะโอเท่นยังไดยังไดโอโอเวียนอะไรโอได้ภูรทงภูรไทยเนาะ เอาได้แล้วได้ละมาหอดบิดทุกคนละเด้อถือว่าโบได้ลง้าแล้วเนาะเปลี่ยนจังใดเปลี่ยนจังไดเ,เนาะล่ะไปหานอได้หลายอยู่บนล่ะเบิ่งด้ดวยกว่าจะละทงกอนเกบิ่งดูโอ้นนทองนี้ทงของไม่นับอ่ะอันนี้สองสองคนได้คำนี้ด้วสองคนก็นได้เคิงหนึ่ง คนเดียวก็ได้กายเพิ่งอีกโน้ันนี้สาวอ่ะถ้าทอมทำยังได้หลายคนมูตรงนี้มันถงของผู่บ่าวโอไดโนอยใหญ่เติบดีหนอยึงไ่หนอโอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบเอ้าพอกินแล้วมื้อนี้พอกินแล้วกินสามมื้อกับผมหมดทุนวักลับบ้านเอาวันนี้เนาะกลับบ้านเนาะพอดีแปดโมงไปโอ้ยเออหมไรกนั่นเด้อแป๊บเดียวไล่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะเข้าหานอนนี่เนาะชั่วโมงหนึ่งก็ได้ซัมนี่ถือว่าได้หลายเติบได้หลายเติบได้หลายเติบ ต่บ้างก็เจ้ากับครับพี่กันเลยเจ้าก็มันจะเศร้าเลยครับล่ะเจอกับครับล่ะเ้ย